สวัสดีครับ สวัสดีพบกับคนรักเกษตรนะครับ นี่ครับในคลิปนี้ผมก็ยังอยู่ที่บรรยากาศของงานประกวดยิมโนด่างนะครับ ซึ่งก็จัด ขึ้นที่เซ็นทรัลศรีราชาเมื่อ ปลายเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานะครับ ก็นี่ครับมาพบกับสวนวิชากันนะครับวันนี้
ผมอะอยู่ สวนวิชาพันไม้อยู่ที่อำเภอหนองใหญ่นะครับ ถ้าใครอยากชมสวนเข้าชมสวนก็ พิมพ์เลยนะครับ เข้า Google เข้าแผนที่เข้าต้นแมปเลยนะครับ พิมพ์ว่าสวนวิชาพันไม้นะครับ
แล้วก็มาดูต้นไม้ที่สวนวิชาพันไม้เอามาจำหน่ายครับ นี่ครับต้นแรกเป็น มอนสเตอร่าไทคอนนะครับ นี่ครับเป็นไซส์ใหญ่บิ๊กเลยนะครับ 5,000 บาทต้นนี้ ครับมอนสเตอร่าไทคอนราคา 5,000 บาท ใหญ่จริงๆครับต้นนี้
อืมหมอนมิ้นเนาะ หมอนมิ้นเท่าไหร่ต้นนี้ ติดป้ายไว้เท่าไหร่เอ่ย
มันติดไว้
นั่นไง
45,000
45,000เนาะ อันนี้ 2,000ครับต้นเล็ก
ตอนนั้นเป็นไทคอน
อืม
มีมอนมิ้นมาต้นเดียวเอามาต้นเดียว
อืมต้นนี้มันจะแพงกว่าต้นอื่นเนาะ
ใช่ครับตัวนี้มันจะคนละลาย มันมิ้นท์ไงมันด่างมิ้นท์อันนี้มันด่างมันจุดๆเห็นป่ะ
อ๋ออันนี้มิ้นท์อันนี้เหลือง อืม
ส่วนมาที่ต้นนี้ ต้นนี้เป็นโชคเก้าชั้นนะครับ โชคเก้าชั้นด่าง อันนี้เป็นไม้ยอดฮิตในตอนนี้เลยนะครับสำหรับโชคเก้าชั้น ส่วนอันนี้เป็นมอนสเตอร่าไทคอนเหมือนกันครับ ราคา 3,000 บาท ก็มีไม้ด่างหลายตัวนะครับ ที่น่าสนใจ อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะครับ นี่ครับต้นนี้เป็น บุษราคัมราคา 8,000 ครับ นี่ครับราคา 8,000 ส่วนอันนี้ใบใหญ่สีเหลืองนี้นะครับ ตัวนี้เป็น 21,000 ครับ นี่ก็เป็นจันทร์บุษราคัมเหมือนกันนะครับ นี่ครับไซส์เล็กก็มี ส่วนอันนี้เป็นฟิโลใบเลื่อยด่างนะครับ นี่ครับราคาแค่ 350 เองครับ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นไม้ที่น่าสนใจนะครับ ราคาไม่สูงมาก ฟิโลใบเลื่อยด่าง นี่ครับก็มีหลายกระถางเลยนะครับ ฟิโลใบเลื่อยด่าง อันนี้เป็น เศรษฐีวินสันด่างนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็น อีพิด่าง 450 ครับ นี่ครับใบขาวๆนะครับ นี่ครับส่วนตัวนี้350ครับ นี่ครับตัวนี้ก็ลายสวยนะครับ350เอง แล้วก็มาที่ตัวนี้ตัวนี้ก็ยังเป็นฟิโลใบเลื่อยนะครับ ต้นใหญ่700นะครับ กระถางใหญ่นี้700ส่วนไปที่กระถางเล็ก กระถางเล็กจะเป็นกระถางละ350นะครับ สำหรับฟิโลใบเลื่อยด่างมีอยู่หลายกระถางเลยนะครับอันนี้น่าสนใจมากนะครับราคาแค่หลักร้อย นี่ครับเสน่ห์จันทร์บุษราคำ 8,000 แล้วก็มาที่ มอนสเตล่านะครับมอนสเตล่าต้นนี้ 3,000 ส่วนตัวนี้เป็นมอนสเตล่าไซส์ใหญ่นะครับไทคอน 5,000 นี่ครับแล้วก็มาที่ต้นนี้ต้นเล็ก 2,000 ครับ นี่ครับมอนสเตล่าก็ยังถือว่าเป็นไม้ที่มีราคาอยู่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นกอริออซัมนะครับกอริออซัมต้นนี้500ครับ นี่ครับ กอริออซัมอันนี้เป็นไม้ตระกูลฟิโลนะครับ ลุงวิชัยบอกว่าเป็นไม้ตระกูลฟิโลตัวนี้ และนี่แหละครับก็เป็น ไม้ ตัวอย่างต้นไม้ของ สวนลุงวิชัยนะครับก็ เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งไม้ของ สวนวิชัยพันไม้นะครับก็มีหลากหลายทุกสายพันธุ์เลยนะครับแกบอกว่าถ้ามีเวลานะครับให้ไปที่สวนแกต้องใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งวันนะครับถึงจะชมสวนกันแบบเต็มๆเลย ก็ นี่แหละครับก็เป็น ราคา ไม้มงคลไม้กระแสของสวนลุงวิชัยเป็นเพียงแค่บางส่วนนะครับ ก็หากใครสนใจก็ ติดต่อไปได้ทางหน้าเพจที่ผมลงไว้นะครับก็ติดต่อกันไปได้สวนลุงบอกใหญ่มากเลยนะครับสวนวิชัยพันไม้ ก็
ผมอะอยู่ สวนวิชาพันธุ์ไม้อยู่ที่อำเภอหนองใหญ่นะครับ ถ้าใครอยากชมสวนเข้าชมสวนก็ พิมพ์เลยนะครับ เข้า Google เข้าแผนที่เข้าต้นแมปเลยนะครับ พิมพ์ว่าสวนวิชาพันธุ์ไม้นะครับ ก็จะแจ้งที่อยู่เอง ท่านต้องมีเวลาเยอะๆนะครับ เพราะสวนเราใหญ่มาก ต้องใช้เวลาครึ่งวันอย่างน้อยถึงจะเดินทั่วนะครับ ก็ ท่านใดสนใจชอบไม้ดอกไม้ประดับก็เชิญได้ครับ
ครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับแล้วจะได้มาพบกับผมใหม่ในคลิปหน้ากับต้นไม้สวยๆแบบนี้อีกนะครับ